ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญธรรม ยอดปุญญาธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ก็พระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอถามพระองค์ท่าน ถึงสภาวธรรมของดวงจิต ที่สามารถบำเพ็ญตน จนเข้าถึงพระอริยบุคคล ขั้นที่สาม ว่ามีสภาวธรรม เป็นเช่นไรเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถามไปแล้ว พระองค์ท่าน ก็ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบ กลับมาดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ที่สามารถบำเพ็ญตน จนจิตนั้น เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่สามแล้วนั้น บุคคลในกลุ่มนั้น ส่วนใหญ่แล้ว เขาก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในโลก เบื่อหน่าย กับหน้าที่ ภาระต่างๆเบื่อหน่าย กับการครองเรือน เบื่อหน่าย กับการที่ต้องอยู่ด้วยอยู่ร่วม ในสังคมมาก ในความวุ่นวาย ที่มีอยู่ในทางโลก ฉะนั้นจิตเหล่านั้น เขาจึงเลือก ที่จะออกบวช เพื่อบำเพ็ญเป็นส่วนใหญ่ ถ้ามีสักร้อยคน ก็คงจะเหลือสักสามคน ห้าคน หรือแปดคน ที่ยังคงอยู่ในบ้าน ที่ยังคงอยู่ ในสังคม ที่ยังคงคลุกอยู่ กับทางโลกได้ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเลือก ที่จะหาที่ที่สงบ เพื่อบำเพ็ญ บางคน ก็ออกบวช และไปอยู่กับวัด อยู่กับสถานที่ปฏิบัติต่างๆ บางคน ก็มักจะไปปฏิบัติอยู่เป็นประจำ และคนเหล่านี้ เขาก็สิ้นจากการครองคู่แล้ว จะไม่มีการยึดติด ในคู่ครอง จะไม่มีการสนใจ ในลาภยศสรรเสริญต่างๆ จะไม่มีการ นึกถึง ในสิ่งจอมปลอมทั้งหลาย เพราะคนในกลุ่มนี้ เขาจะรู้แจ้ง เข้าใจสภาวธรรม ความเป็นจริง อย่างชัดเจน ในจิตของเขาแล้ว เขาจะเข้าใจ ในกฎเกณฑ์ กฎกรรม กฎความไม่เที่ยง เข้าใจโลก ความเป็นไปของโลก บุคคล ความเป็นไปของบุคคล เขาจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เป็นอย่างดี และก็จะเข้าใจ ในตัวตนของเขาด้วย ว่าความไม่เที่ยง มีอยู่ในเขาอยู่เสมอ กายนี้ สังขารนี้ จะดับลงเมื่อไหร่ไม่รู้ กายนี้ ไม่น่าปรารถนาเอาไว้เลย มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความหนัก และความเหนื่อย จิตเหล่านั้น เขาจึงละต่อ รักโลภโกรธและหลง เขาจึงละได้ ในระดับที่มาก ถึงแม้ อาจจะยังไม่หมดเลยทีเดียว แต่รักโลภโกรธ และหลงนั้น ก็ไม่สามารถ ที่จะทำอะไรเขาได้อีก เขาเหมือนบุคคล ที่ฝุ่นนั้น ไม่สามารถเกาะได้อีก มีแต่เพียงฝุ่นเดิม ฝุ่นเก่า ที่มันเคยติดอยู่ ที่มันเกาะติดแน่นแล้ว และเขานั้น ก็กำลังแกะออก กำลังล้างออก จนใกล้จะหมดแล้ว เบาบางจาก กิเลสและตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ความรักความโลภ ความโกรธและความลุ่มหลง เบาบางมาก จิตของเขา จะมีแต่ พระนิพพานเป็นอารมณ์ เขาจะนึกถึงแต่ นิพพานว่า เขาจะไปใน นิพพานให้ได้ เขาจะเข้าใจ ในสิ่งทั้งหลาย ในเหตุของทุกข์ทั้งหลาย และเชื่อมั่น ในสิ่งที่เขาทำว่าไม่หลงทาง ไม่ผิด เป็นแน่แท้ ทางเดินของเขา เป็นทางที่มีความสุข เป็นทางที่พบสุข ที่แท้จริง พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิตใดก็ตาม ที่สามารถ บรรเพ็ญตน จนถึงอริยบุคคล ขั้นที่สามแล้วนั้น ดวงจิตเหล่านั้น เขาย่อมปราศจาก การก่อกรรม สร้างกรรม ปราศจาก การที่เขานั้น จะไปหลงหรือติดอยู่ ในทางโลกอีก เขา มีแต่จะสลัด เอาสิ่งที่มีอยู่นั้น ทิ้งไป ทีละอย่าง ทีละอย่าง จนหมดไป พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิตทั้งหลาย ที่บรรเพ็ญตน จนถึงขั้นของอริยบุคคล ขั้นนี้ เขาก็สามารถ เอาตนออกจาก ทางโลกได้ ห่างออกมาแล้ว หลายเปอร์เซ็นต์ จนเขานั้น ไม่อาจกลับไปสู่โลกได้อีกต่อไป ดวงจิตของเขา จะปรารถนา นิพพาน เป็นความตั้งมั่น ในจิตใจของเขา จิตเหล่านี้ เขาก็ยังคงเหลือ ความโกรธอยู่บ้าง นิดหน่อย เหลือ ความลุ่มหลง นิดหน่อย เรียกว่า ยังติดอยู่กับฝุ่นบ้าง นิดหน่อย ฝุ่นเล็กๆน้อยๆ ที่เขาเอง ก็รู้อยู่ว่ามันยังติดอยู่ และเขาเอง ก็ตั้งใจ ที่จะชำระล้างมัน ในทุกๆวัน แต่เขาจะไม่มีความ ลุ่มหลง ว่าตนนั้น ดีแล้ว ว่าตนนั้น มีสิ่ง เหล่านี้ อยู่แต่ว่าลุ่มหลงว่าไม่มีแล้ว เขาจะไม่มีการ ที่จะมองข้าม ในสิ่งที่เขาเป็น คือเขาจะ พิจารณาตนอยู่ตลอด ว่าสิ่งที่เขานั้น ยังคงติดอยู่ มีสิ่งใดบ้างที่เกี่ยว ตัวของเขาเอาไว้ ในวัฏสงสารนี้อยู่ เปรียบเสมือนนก ที่กำลังจะบินไป ยังมีอิสระ แต่กลับมีเชือก มัดลัดเอาไว้ บินได้เพียงแค่ ในจุดที่ถูกจำกัด เขาจะพิจารณา ตนอยู่ตลอดเวลาว่า เชือกเส้นใด ที่ยังผูกลัด มัดเขาเอาไว้ ให้ไม่เป็นอิสระ ให้อยู่ในขอบเขต ที่ถูกกำหนดเอาไว้ และเขา ก็จะพยายาม หาวิธี ตัดเชือกเหล่านั้น ออกไป จนหมด จนสิ้น พระอริยบุคคล ขั้นที่สามนั้น เขาเป็นเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย เขาจะมีแต่ ละเลิกชำระล้าง กิเลสและตัณหา ที่มีอยู่ในตัวของเขา ให้หมดสิ้น เขาจะอยู่ คลุกหรือปน อยู่กับทางโลก มากไม่ได้แล้ว เพราะเขา รู้ตัวดีว่า นั่นคือ ทางโลก และเป็นสิ่ง จอมปลอมทั้งหลาย ชีวิตของเขา จะมองเห็น โลกแห่งธรรม ดินแดนแห่งความสงบสุข เขาจะระลึกรู้ อยู่ในจิตของเขาเสมอ ส่วนใหญ่ พระอริยบุคคลขั้นที่สาม ก็จะเลือกที่จะรักษาศีลแปด เพราะศีลแปด เป็นศีลที่บริสุทธิ์ ปราศจาก การครองคู่ และเป็นศีลที่ละเอียดขึ้นมา ต่างจากศีลห้าหลายประการ การรักษาศีลแปด จะทำให้จิตของเขา เบาบางขึ้น ทำให้เขารู้สึกหลุดจาก ทางโลก หลุดจาก โลกของ วัฏสงสาร ได้มากเพิ่มขึ้น จากศีลข้อต่างๆที่ตีกรอบเอาไว้ ส่วนใหญ่แล้ว พระอริยบุคคลขั้นที่สามนั้น เขาจึงเลือกที่จะรักษาศีลตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป เพราะมีความแตกต่าง จากผู้คนธรรมดาทั่วไป โดยการที่เรานั้นได้บำเพ็ญในศีล ได้ยกระดับจิตของตน ยกระดับการบำเพ็ญของตน มาอยู่ในระดับที่เป็นขอบเขตของนักบวช และนักบวชนั้นก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญเพื่อเข้าสู่นิพพาน พระยาธรรมเอ่ย บุคคลที่สามารถบำเพ็ญตนจนถึงพระอริยบุคคลขั้นที่สามนั้น เขามีสภาวธรรมเป็นเช่นนี้แหละลูก รักษาศีลแปด ละต่อการครองเรือน เบื่อหน่ายต่อโลก ห่างไกลจากกิเลสตัณหาที่จะจรมา มันชำระล้างสิ่งที่ยังคั่งค้างอยู่ในตนให้หมดไป จิตตั้งมั่นในพระนิพพานเป็นอารมณ์ เขาพร้อมที่จะล้างตนให้สะอาดเพื่อพบกับพระนิพพานในทุกๆอารมณ์ทุกๆเวลาของชีวิตของบุคคลผู้นั้น พระยาธรรมเอ่ย นี่แหละเรียกว่าพระอริยบุคคลขั้นที่สาม
สาธุ